โอ้โห3 โล
นี่ อย่างนี้ต้องงี้ต้องงี้
ปลาอะไร
โอ้โห
มันหนีเนาะ
โอ้โหเบิ่มเลย
ปล่อยเลยปล่อยปล่อย
พลาดนะพี่ห้ามพลาดนะ
ยาจะขาด
ใช่พี่เอ็นมันน้อยน้อยเลย
บอปากมันเถอะนะ
ให้มันเหนื่อยอย่างเดียวอะเล่นไปเลย ไปมีเป็นละมีแรงวิ่ง
หมานหมานหมานมากอันนี้
พี่ละตีหอมสิ
จ๋า
ป้านี่
แต่ว่าเย็นๆปลาเข้า
ก็เหลือนี่ครับ
ไงครับ
ใหญ่จริงว่ะ ไม่ทำไงวะเนี่ยเอาพี่ชาลีใหญ่แท้ว่ะ
เดี๋ยวรอมันอ่อนก่อนรอมันอ่อนก่อน จับขึ้นเอง
ไม่ได้ก็เด้อเพราะว่าเขาเจ้าให้
นี่นี่นี่
นี่เดี๋ยวเอาตัวนี้ปิ้งไงตัวใหญ่เนี่ย มีสวิงป่ะ
ปล่อยปล่อยก่อน
ปล่อยอ่อนอ่อนอ่อนก่อนเดี๋ยว จับข้างขึ้นเอา
โอ้ยกปากมันคือเหรอเนาะ
ว่าถ้าคนเป็นนะจับข้างขึ้นได้
แก้วกับผม
เดี๋ยวต้องบ้วนบ้วนแล้วก็พ่นพ่นใส่อะแล้วยังเมาเลย
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง
เล่นก่อนเล่นก่อน
พี่เป็นจะเพิ่งงัด
ถ่ายวิดีโอ
มือเปล่าจับเลยดำน้ำดำน้ำพี่ชาลี
บ้าเลย
แกจะเสกมนต์อยู่
ของมันขัง พี่อย่าจับอย่าจับขานะ
ลิ้นมันก็
เลือดนะ เลือด
ยาปากกับบ่ได้ ปากมันคม
แล้วมีเบ็ดอยู่ข้าง
ทำมวยนะบ่าเฉลี่ย
ให้มันเล่นก่อน
มีอะไรเหรอซอสเหรอ
ให้วิ่งไปก่อนให้มันเหนื่อยก่อน
ยาจะเชือกขาด
โอ้โหคลาสสิกมากเลยวันนี้
ไอ้นี่นึ่งมะนาวเลยเนาะ
เออแม่นเอาไปเลย
เออให้เขานึ่งมะนาวให้เลย ได้ไหมได้มั้ง เป่าเดี๋ยวเขาเป่าโอ้โหใหญ่ว่ะ
เซียนเซียนเป่าจมูกมัน
เป่าเป่าเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าจับแบบสั้นนะ
เดี๋ยวเป่า
อุ้มเลยอุ้มเลย
เอ้ยมันช็อตโอ้โห สุดยอดเขาถ่ายรูปเลย
ช็อตเห็นไหมช็อตช็อตเลยไหม
ช็อกช็อก
ช็อตช็อตเลย
หนึ่งสอง โอเค โอ้โหสุดยอดสุดยอด
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถ้าอมน้ำแล้วเป่าจมูกมันจะช็อตเลย